ที่แล้วนะคะ
สวัสดีครับ นี่คือน้องบ่อพลอยครับคุณผู้ชม
ได้รับรางวัลที่สอง รางวัลการแต่งกายยอดเยี่ยม ชุดในปีที่แล้วก็คือชุดบ่อพลอยน้อยลิซ่านั่นเอง
โอ้ชุดสวยมากเลยครับ
บ่อพลอยปีนี้อายุ ห้า ปีค่ะ ควานช้าง ชื่อนายสุพจน์จงใจงาม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ผู้สนับสนุนชุด เอฟ ซี แม่น้อย และแม่แม่ เอฟ ซี น้องบ่อพลอย
Okay, the, this one is uh, น้องพังบ่อพลอย nickname สาวน้อยร้อยลีลา five years old. The Mahun is Mister สุพัฒน์จงใจงาม from Surin Provincial Administration Organization. The supporter is เอฟ ซี แม่น้อยและแม่แม่ เอฟ ซี น้องบ่อพลอย
ค่ะควานช้างนะคะนายสุพัฒน์จงใจงามนะคะ ชุดนี้เป็นชุดนางอัปสรานะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่ได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ น้องบ่อพลอย ตัดจากผ้าไหมสุรินทร์ลายนกยูงหยอดทองทั้งผืนสวยงามนะคะ เป็นนางอัปสราช้างน้อย น้องบ่อพลอย ติดตามได้นะคะทางช่อง YouTube น้องบ่อพลอย Family Facebook น้องบ่อพลอย Family และ TikTok บ่อพลอย Family ค่ะ
And you can follow for น้องบ่อพลอย in น้องพลอย Family and also Facebook น้องบ่อพลอย Family and TikTok น้องบ่อพลอย Family.
หมายเลขสาม